สวัสดีครับ วันนี้จะมาดวงดูดวงเกี่ยวกับโรคภัยและสิ่งที่ต้องระวังของคนวันศุกร์นะครับ ในระยะเวลา สิบ วันข้างหน้านี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมถึงวันที่ หก กันยายนนี้นะครับ มาดูกันเลยครับ คนวันศุกร์ช่วงนี้ระวังเรื่องอารมณ์หน่อยนะครับ อารมณ์ร้อน อารมณ์รุนแรงในระยะนี้ อาจจะทำให้มีปัญหากับที่ทำงานหรือคนรอบข้างได้นะครับ ใจเย็นๆหน่อยนะครับ มีสมาธิหน่อยนะครับ ใบที่สองนะครับ พระอรุณเทพบุตรนะครับ ระวังเกี่ยวกับการเดินทางครับ ไปไหนมาไหนหรือการเกี่ยวกับขากับแข้งครับ การเดินในบ้านเตะนั่นเตะนี่ ระมัดระวังหน่อยนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับโรคกระเพาะการทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับ ระมัดระวังหน่อยนะครับ สำหรับคนวันศุกร์ ส่วนใบสุดท้าย พระศิวะ ระวังเกี่ยวกับการมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับ การขัดแย้งเกี่ยวกับคำพูดคำจาหรือเรื่องต่างๆ อย่าเอาอารมณ์ตัดสินนะครับ ให้ใช้เหตุและผลหน่อยนะครับ เพราะผู้ใหญ่ที่คุณจะมีปัญหาด้วยนี้คือจะส่งผลกับชีวิตของคุณมากเลยนะครับ เพราะงั้นใจเย็นๆหน่อยนะครับ สำหรับคนวันศุกร์ในระยะนี้นะครับ